ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่ป่าลดลงเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ หนึ่งในปัจจัยหลักคือการขยายตัวของชุมชน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องรับผิดชอบต่อตนเองและชุมชน หันมาสนใจพื้นที่ป่าตามที่ในหลวงได้เคยตรัสถึงการปลูกป่าทดแทนในรูปแบบ การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในการปลูกป่าเราควรปลูกพันไม้คละๆกันไป เพื่อให้เกิดป่าไม้แบบผสมผสาน สร้างความสมดุลแก่ธรรมชาติอย่างยั่งยืน และสามารถตอบสนองความต้องการของคนในชุมชนได้ มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติของอาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธร เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มุ่งมั่น นำพระราชดำริ หลักการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ที่สอดแทรกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืน และเป็นรูปธรรมได้ชัดเจน โดยการปลูกป่าสามอย่างคือ ป่าไม้ใช้สอย ป่าไม้กินได้ ป่าไม้เศรษฐกิจ ประโยชน์สี่อย่างนั้นหมายถึง หนึ่ง ป่าไม้ใช้สอย นำมาสร้างบ้าน ทำเล้าเป็ดไก่ ทำงานหัตถกรรม หรือใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มได้ สอง ป่าไม้กินได้ สามารถทำอาหารพืชกินได้ทั้งใบ ทั้งผล กินหัว หรือเป็นยาสมุนไพรก็ได้ สาม ป่าไม้เศรษฐกิจ เป็นแหล่งรายได้ให้ครัวเรือน สามารถนำมาจำหน่ายได้ สี่ ช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ ปกป้องผิวดินให้ชุ่มชื้น ดูดซับน้ำฝน ช่วยให้สวนมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา จะสร้างป่าให้ได้ผลดีมีระบบนิเวศสมดุล เราต้องเลียนแบบป่าธรรมชาติเทคนิคแบ่งพื้นที่สวนปลูกป่าออกเป็น ห้า ระดับตามความสูงของต้นไม้ ประชารัฐขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งในการรณรงค์ปลูกป่าทดแทน เพื่อป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติ และชุมชนเองจะได้มีทรัพยากรไว้ใช้ตลอด ชุมชนพึ่งตนเองได้ เศรษฐกิจฐานรากของชุมชนก็จะเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงจะสมบูรณ์และยั่งยืนได้ ต้องใช้พลังการขับเคลื่อนทั้งสามภาคส่วนรัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมแรงร่วมใจในเป้าหมายเดียวกัน คือหัวใจของการปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริง ติดตามเครือข่ายประชารัฐ ผ่านช่องทาง Facebook และ Twitter เครือข่ายประชารัฐ Line แอด เครือข่ายประชารัฐ YouTube เครือข่ายประชารัฐ